ครับ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ทางบันไดขึ้นเข้าไปใน เขตด้านในของปราสาทนะครับ น่าจะเป็นเทคที่สองครับ ก็จะพาเข้าไปดู ส่วนข้างในที่เป็นโคปุระแล้วก็ ปราสาทที่เป็นพระปรางสามสามอันนะครับมีปรางประธานแล้วก็มีปราง ซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีบรรณาลัยนะครับ ที่นี่ ไม่มี สระ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือว่า บรรลัยอะไรนี้ไม่มีนะครับ แต่ว่าจะเป็นสระ สระที่ล้อมรอบ ปราสาทไว้ แบบโบราณ ไม่รู้ว่าเรียกว่า สระศักดิ์สิทธิ์ไหมครับ เดี๋ยวจะพาชมข้างในปราสาทนะครับ ครับ ขึ้นไปครับ ครับ ส่วนนี้ก็ประกอบด้วยห้องที่หนึ่งนะครับ มีหน้าต่างซ้ายขวานะครับ จากนั้นก็เข้าไปห้องโถงตรงกลางนะครับ ของโคปุระ โคปุระนี้ก็จะเป็น รูปแบบ มีห้องอยู่หนึ่งห้องสองห้องตรงกลางสามห้องสี่ห้องห้าห้อง ห้าห้องนะครับ เป็นสี่แฉกนะครับ ตรงนู้นก็ห้องหนึ่ง ตรงนี้ก็ห้องหนึ่งครับ แล้วก่อนเข้ามาโคปุระตรงนี้ก็ห้องหนึ่งนะครับ นะครับ อ่าตรงนี้ ก็จะมีซุ้มหน้าต่างนะครับ ซุ้มหน้าต่างตรงนี้ปิดไว้ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มหน้าต่างครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นปราสาทขนาดเล็ก ก็จะมีความสดงดงามครับ นี่ก็ซุ้มหน้าต่างครับ ปิดไว้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นซุ้มหน้าต่างด้วย แต่ ก็ปิดไว้ครับ ข้างบนนะครับ ข้างบนครับ ห้องกลางแล้วก็ห้องซ้ายขวา แล้วก็ห้องด้านหลังของโคปุระครับ นี่คือห้องด้านหลังนะครับ มีซุ้มหน้าต่างแล้วก็มีทับหลังครับ มีภาพแกะสลัก เป็นหินทรายนะครับ สีแดงๆชมพู ครับ ออกมานี่ก็ ก็เจอ ปราสาท พระปรางสามยอดนะครับ มียอดประธานแล้วก็ยอดซ้ายขวานะครับ มีทับหลัง นารายณ์บรรทมสินธุ์มั้งครับ ตรงยอดกลางแล้วก็มีทับหลัง ส่วนยอดเล็กเป็นราหูเป็นเทวดานะ นั่นก็เป็นยอดเล็กนะครับ นี่ครับนารายณ์บรรทมสินธุ์สภาพสมบูรณ์นะครับ ด้านข้างก็จะเป็น ภาพแกะสลัก เทวดาขี่ยักษ์ ครับทั้งสองด้านนะครับ นี่นะครับ ด้านซ้ายเข้ามาก็เป็น บรรณาลัยนะครับ บรรณาลัย ก็คือที่เก็บ คัมภีร์โบราณ หรือเป็นกุฏิก็ได้นะครับ ก็มีความสลักสวยงามนะครับ บรรณาลัย ครับ จินตนาการว่าถ้ามีหลังคานี้ก็จะ โอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ พอลงมาครับด้านหลังของโคปุระ ข้างหน้านะครับ ก็จะมีทับหลังเหมือนกันครับภาพแกะสลัก งดงามนะครับ สวยมาก แกะได้วิจิตรพิสดารแล้วก็เก่าแก่ดีครับสวย ครับ เดี๋ยวจะดูพาดู กำแพงแก้ว ด้านไหนนะครับ อันนี้ก็ดูโคปุระ อันนี้ก็จะเป็นกำแพงแก้วนะครับ จะเดินรอบปราสาทสักหนึ่งรอบก่อนนะครับ นะครับ พระปราง พระปรางสามยอดนะครับ มีองค์ประธานแล้วก็มี องค์เล็กซ้ายขวานะครับ อันนั้นก็เป็นบรรณาลัยนะครับ เดินมา ถ้าเป็นอโลคยานะครับด้านหลัง ก็จะไม่มีโคปุระนะครับ จะเล็กๆไม่มีโคปุระมีแต่กำแพงแก้วกั้น อันนี้มีโคปุระด้านหลังนะครับ อันนี้ ปราสาททางด้านหลังครับ ทับหลัง มี เกือบทุกที่ของ ของหน้าต่างของประตูนะครับ ครับ สวยไหมครับ ตรงนี้ก็ทับหลัง ตรงนู้นก็ทับหลังนะครับ นี่ครับ ด้านหลังของพระปราง สามยอดนะครับ อยู่แกนกลางของ ของปราสาท หินเปือยน้อยนะครับ นี่ครับนี่ก็คือส่วน ด้านหลังของพระปรางประธานองค์กลางนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็เป็นโคปุระนะครับ เป็นปราสาทที่ ถ้าไม่นับรวมหลังคาถือว่าสมบูรณ์นะครับมีงานแกะมีงานศิลปะ มี ความงดงามมากครับ นี่ก็คือส่วนของบรรณาลัยนะครับ ที่เก็บคัมภีร์ ผมพามาดูด้านข้างของบรรณาลัยครับ ฝั่งทิศใต้ของบรรณาลัย ครับ บางส่วนส่วนมากเป็นฐานครับก็จะก่อด้วยศิลาแลงครับ แล้วก็ มีเสาเป็นหินทรายขึ้นครับ หลังประตูทางเข้าก็จะมีทับหลัง ครับแกะด้วยหินทรายนะครับ นี่คือบรรณาลัย เดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปในบรรณาลัยดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตรงโคนเสาก็จะมีรอยแกะสลักครับ มีซุ้มประตูที่สองของบรรณาลัยนะครับ มีทับหลังนะครับ สวยงามมาก ตรงเสาก็มีรอยแกะสลัก ครับสวยงามครับ ข้างในครับ เข้าไป ฝั่งด้านขวา ของผมนี่ก็ หายไปนะครับ กำแพงแก้ว แล้วก็ที่ตั้งๆบนกำแพงแก้วก็เป็นเหมือนบัวนะครับบัว บัวตูมครับ หลังกำแพงแก้วฝั่งอันนี้ก็เป็นสระ สระโบราณครับ ไม่ใช่บรรลัยนะครับ น่าจะเป็นสระที่เพื่อสร้างมารอบล้อมปราสาทนะครับ เป็นปราสาทเล็กๆ ขนาดกลาง ถ้าถ้าเล็กก็คงจะเป็นอโลคยา นะครับ นี่ครับ นี่คือซุ้มประตูบรรณาลัยนะครับ ครับ นี่คือส่วนของ พระปราง สามยอด ตรงกลางนะครับ เป็นปางประธานและปางองค์เล็กซ้ายขวานะครับ นี่ก็คือโคปุระนะครับ โคปุระ นี่ก็คือบรรณาลัยนะครับ ครับ นี่ก็คือกำแพงแก้วนะครับ ฝั่งทิศใต้นะ แล้วเห็นอยู่ไกลๆนั้นก็จะมีก้อนหินที่ยัง ยังหลงเหลืออยู่ที่ไม่ได้เอามาประกอบ ในส่วนของปราสาทครับ ครับตอนนี้ก็ลงมาจากบรรณาลัยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงปางปราสาทตรงกลางนะครับ โอเคครับ